เออทำไมชีวิตเราแม่ง ต้องเจอแต่เรื่องราวเจ็บปวด ทำไมชีวิตเราไม่ราบรื่นบ้างทำไมตอนเด็กมีความสุขจังเลยโตขึ้นเจ็บปวดจังเลย ผมมองอย่างนี้นะ เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ ที่ เราทุกคนเจอ มันถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกๆอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วมันถูกกำหนดไว้แล้วยังไงใช่ไหมเออไอมอนเดี๋ยวแม่งมอนบูชิดว่ะ มันพูดอะไรของมันวะเนี่ย เออนั่นแหละจริงๆแล้วมันถูกกำหนดไว้แล้ว อย่างที่เราตื่นมาเลยอ่ะ เราตื่นมา สิ่งแรกที่เราจะทำคือ อันนี้คือคำตอบมันแล้วแต่แต่ละคนด้วยนะอันนี้คือตอบไม่ได้ด้วยนะ สิ่งแรกที่เราจะจะทำอ่ะอย่างสมมุตินะสิ่งแรกที่ผมตื่นขึ้นผมจะจับโทรศัพท์ แล้วผมดูนาฬิกาแล้วผมก็วาง ก็ไปแปรงฟันอาบน้ำอะไรปกติ แต่ถ้าเกิดว่าณเช้าตอนนั้นน่ะผมตื่นมา แล้วผม ไปเปิดหน้าต่างก่อนอะผมไปเปิดหน้าต่างผมไปนั่งดูอะไรสักห้านาทีก่อนก็ได้ ไม่แน่ว่าณวันนั้นที่ผมเสร็จจากธุระที่ห้องแล้วขี่รถออกไป ผมอาจจะเจอ เหตุการณ์ร้ายๆหรือ เหตุการณ์ดีๆอะไรก็ไม่รู้นับไม่นับไม่ถ้วน แต่ทุกๆเหตุการณ์ที่เราจะเจอ มันถูกกำหนดไว้แล้ว